สวัสดีครับ DJNY นะครับสำหรับบทนี้นะครับก็คือจะเป็นการเจาะลึกการวาดลำตัวนะครับ ลำตัวในอุดมคตินะครับ ก็คือจะมีลักษณะเหมือนกับนาฬิกาทรายนั่นเองครับ คือหน้าอกใหญ่เอวคอดแล้วก็สะโพกใหญ่ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนเราไม่มีไขมันนะครับ สัดส่วน ที่จะแบ่งเป็นอุดมคติก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เราจะลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราแบ่งด้วยสัดส่วนเนี้ยมันจะออกมาเป็นยังไง สำหรับผู้ชายนะครับก็คือจะมีความแตกต่างจากผู้หญิงนะครับ ก็คือจะใช้ ความเหลี่ยมแล้วก็ความ ดูแล้วแข็งกระด้างมากกว่าผู้หญิงนะครับ ในขณะที่ผู้หญิงนี้จะเน้นการวาดด้วยเส้นโค้งนะครับ โครงของตัวผู้ชายนะครับจะขึ้นด้วยกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ขึ้นเป็นหน้าอกแล้วก็กล่องด้านล่างเป็น สะโพกนะครับ จากนั้นก็จะมีกล่องที่รีลงเป็นเอวนะฮะสองกล่องติดกัน แล้วเราก็แบ่งครึ่งกล่องนะครับ จากนั้นที่กล่องล่างครับเราก็จะแบ่งมาเป็นส่วนที่เป็น เชื่อมกับขานะครับ ส่วนกล่องบนเราจะลากกระดูกไหปลาร้าเข้าหาตรงกลางเลยครับ จากนั้น ตรงกล่องบน ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อหน้าอกครับ จากนั้นก็ลากเส้นนี้ลงมาครับ จุดสังเกตนะครับก็คือมันจะใกล้กับส่วนที่เป็น หัวนมของผู้ชายนะฮะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นซิกแพคครับ เราจะมาว่ากันถึงเรื่องการแบ่งสัดส่วนของผู้หญิงกันบ้างนะครับ เราสามารถใช้กล่องได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเป็นกล่องที่ดูแล้วมนกว่า เราจะมา แบ่งครึ่งกันนะครับ แล้วก็ตรงสะโพกครับ เราจะแบ่งให้มันดูแล้วเป็นกระโปรงครับ แล้วก็ลากเส้นแบ่งครึ่งลงมาเลยครับ จากนั้นเราก็ทำเหมือนผู้ชายนะครับ ก็คือทำสองกล่อง ที่เป็นเอวนะฮะ แบ่งไหปลาร้าเหมือนกันครับ จากนั้นก็ตัดลงมาเป็นสามเหลี่ยมเป็นเป้านะครับ คิดซะว่ามันคือกางเกงในนั่นเอง แล้วก็วาดขาลงมา สังเกตนะครับ ขาของผู้หญิงเนี่ยจะมีความโค้งมนมากกว่าของผู้ชาย ตรงส่วนของเอวท่อนบนนะครับ จะเป็นการเริ่มของซี่โครงนะครับ แล้วเราก็ได้สัดส่วนของผู้หญิงมาแล้วครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็มาดูวิธีการร่างผู้ชายในมุม 45 องศากันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือวาดกล่องขึ้นมาเลย แต่ว่าวาดกล่องให้มันเฉียง 45 องศา เหมือนมุมที่เราวาดนะครับ จากนั้นขีดเส้นตรงกลางครับ ถ้าสังเกตนะฮะ มุมของเส้นตรงกลางเนี่ย ทางซ้ายและขวา ถ้าวัดกันจริงๆ มันจะไม่เท่ากัน เพราะว่า มันเป็น perspective ครับ จากนั้นก็เก็บที่เหลือให้เหมือนกับตอนที่วาดหน้าตรงนะครับ และส่วนที่เป็นหน้าอกนะครับสำหรับผู้ชายที่มีกล้ามก็คือกล้ามจะนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ แล้วเราก็มาเริ่มแบ่งซิกแพคกันเลยครับ จากนั้นก็เก็บส่วนด้านข้างของผู้ชายครับ เอาละครับมาถึงตาของวาดตัวละครผู้หญิงกันบ้างนะครับ วาดกล่องเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัวผู้ชายเลยครับ ก็คือวาดกล่องให้มันเป็นมุม 45 องศาครับ โดยที่แบ่งให้เหมือนกับตอนที่เราวาดหันหน้าตรงครับ ในการวาดหน้าอกผู้หญิงนะครับ เราจะ วาดให้มันออกมาจากครึ่งหนึ่งของกล่องบนนะครับ แล้วก็ย้อยลงมา จนถึงช่วง บริเวณกล่อง ของตรงเอวด้านบนนะฮะ จากนั้นก็เก็บซี่โครงแล้วก็เป้าให้เรียบร้อยครับ เอาละครับมาถึงด้านข้างกันบ้างนะฮะผู้ชายหันข้างนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นกล่องที่ด้านหันด้านข้างนะครับ มันจะมีส่วนที่เอียงอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาว่ากันว่าทำไมมันเอียงนะครับ แต่ว่าตอนนี้แบ่งครึ่งให้มันเป็น ด้านหน้าและด้านข้างกันก่อนครับ ส่วนที่เอียงเนี่ยเพราะว่าปีกของแขนด้านหลังนะครับ มันจะมีความใหญ่ และส่วนที่เป็นเอวด้านหลังของผู้ชายนะครับ มันจะมี คานหดเล็กลงเมื่อถึงช่วงหน้าท้องนะฮะ แล้วก็จะไปใหญ่อีกทีหนึ่งในช่วงของก้นนะครับ สำหรับผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ แต่คือจะใช้รูปทรงที่เป็นวงกลมมากกว่า หน้าอกอยู่บริเวณระหว่างกึ่งกลางระหว่างกล่องบนและกล่องเอวด้านบนนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดที่เหลือ ถ้าเราสังเกตดูความโค้งเว้าของสัดส่วนของผู้ชายและผู้หญิงนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าเป็นเหลี่ยมแล้วก็เป็นเส้นโค้งนั่นเองฮะ และนั่นก็คือทั้งหมดของการแบ่งสัดส่วนของผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ